ครับ นี่คือรถ รถขายของครับผม นี่เครื่องยนต์คูโบต้าครับ ครับนี่รุ่นนี้เปิดประตูครับ รุ่นเปิดประทุน
รถหรู
นี่รถหรูครับรถขายของตามหมู่บ้านครับ
รถหรูรู้นารู้หลัง
นะครับ
รถหรูรู้นารู้หลัง
มีเสื้อผ้ามาขาย
ไม่เป็นรู้ลาเลยรู้
ตัวจักบาทก็ครับเนี่ย
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทไม่แพงครับโอ้ย
มีเต้นกันให้พร้อม
เออ
ว่า
รถหรู
ใช่
เออรถหรูรู้นารู้หลัง
เลือกเอา อ่านี่พ่อค้า
ครับเสื้อกันหนาวกันห้าสิบบาททุกตัวครับ
น่ะเสื้อกันหนาวห้าสิบบาทครับ
ครับทุกตัวเลยใหม่
ครับ ไม่แพงครับ
ๆไล่สด ไล่สด
บริการถึงบ้านครับ เนี่ยรถ
เออไล่สด
วิ่งไปเรื่อยๆ
เออ
ไม่ใช่ไลฟ์สด วิดีโอครับ
เออ
ทำ YouTube
เออทำยูทูบโอเออ ช่องใดละช่องใดเดี๋ยวสิเปิดบ้าง
Charn channel
โอ้ Charn Social Channel
ครับ
เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ให้ครับ
เลือกเลยเลือกเลย
<laughs> เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ให้
นี่มีเสื้อกันหนาวด้วยไม่แพง
ครับครับ กันหนาวห้าสิบบาทครับวามแปดสิบทุกตัว
นี่ครับ
กางเกงในสิบห้าบาททุกตัว
แต่ที่ชอบมากก็คือ นี่ครับเครื่องเสียงครับผม
เออ
นะครับรุ่นนี้รุ่นเปิดประทุนนะครับ นี่ครับ
การการอย่างไร
ชาญช่อง Charn Social Channel ครับผม เอ้ย Charn channel Social
เอาว่าให้มันถือเด้อ
YouTube ภาษาอังกฤษครับผม
ปฏิกดเบิ่งอยู่ การการอย่างก่อนจดให้ได้ เดี๋ยวสิกดเบิ่ง YouTube แม่นบ่
ครับผม
เออ ไปเบิ่งประจำอยู่ YouTube แต่มาปากกาเอาใส่มาสมุด
ไอ้ใจบ่เอา บ่เอา ฮะ
เขียนเส้นนี่ให้นะเออท้ายๆสักกันเดี๋ยวก็สิกดเบิ่ง
ครับผม นี่ครับมี
เปิดดอนละบ่ต้อง
เพิ่งเปิดครับแต่ว่าเปิดนานก็คือร้านไทยอินเตอร์มาตัดฟิชชิ่ง
เออ
ครับ นะครับบริการถึงบ้านครับ
เออ
ที่นี่คือบ้านนิคมครับ บ้านเกิด มีรถบริการถึงบ้านครับรถ ขายสินค้า
เออ
เฮ็ดมาโดนเราครับเนี่ย
ด้นละครับหลายปีแล้ว
อ้าว <laughs> อ้าว
เกือบเกือบสิบปีแล้ว
เกือบสิบปีแล้วอ๋อ
ครับ
ดีป่ะครับเนี่ยธุรกิจเนี่ย
ครับพ่อได้ขายครับ
อ๋อ
ครับพ่อได้อยากได้กินหั่นละ
อ๋อ
ก็ดีอยู่
ครับผม โอเคครับ นี่ครับ นี่ครับไฟครับผม รถก็มีไฟนะครับนี่ครับไฟไฟหน้าครับผม นี่เครื่องยนต์ครับ Modify ครับคูโบต้า เนี่ยมีไฟครับผมถูกต้องนะครับ ครับ นี่ครับ รุ่นนี้ ไม่มีขายนะครับ ในเมืองไทย
มีเสือ
รุ่นนี้สั่งพิเศษ เครื่องเสียงครับผม ซื้อยังครับผม
คือออสครับ
ออส
ครับ
อ่า ออสขายเสื้อผ้าเนาะ
ครับ
แถว
ฉายาอัน
ฉายายังไงครับ
อันแท็กเคลื่อนที่อะขายของดีราคาถูก
อ้าวว่าไงฉายาอะไรนะครับ
อีแต๊กเคลื่อนที่
ของดีราคาถูก
ของดีราคาถูกค่ะกางเกงในเสื้อใน
เออ เออ
สิบห้าบาทเจ็ดตัวร้อย
ครับ น่ะถูกมากบริการถึงบ้านเนาะ
ค่ะ บริการตลาดนัดเคลื่อนที่จ้ะ ไปทุกที่ทุกแห่ง
อืม ครับ สุดยอดครับ
ค่ะ
เนี่ยเยอะแยะ
มันออกก็ได้จ้ะรุ่นนี้ออกมาได้
เสื้อผ้าถูกด้วย ครับ เสื้อผ้ากันหนาว ของใหม่นะครับ
เออ
ไม่ใช่ของ ครับของใหม่
ของใหม่ป้ายแดงทุกตัวค่ะ
เจ้าก็โฆษณาให้ซะเนาะเจ้าเป็นผู้เจ้าของช่อง
ได้ ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาครับไม่มีค่าโฆษณา
เออ เออเจ้าก็พากพากไปโลด
ครับ
เออว่าโฆษณา